ชายทั้งสี่แห่งตระกูลวิวัชรวงศ์ที่ทุกคนยังคงคิดถึงจากเจ้าชายผู้สูงสักดิ์ขึ้นสู่สามัญชนหล,ลายคนคงจะจดจำภาพของพระราชะโอรสทั้งสี่พระองค์ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเก้าเจ้าอยู่หัวได้เป็นอย่างดี ซึ่งปัจจุบันทันชายทั้ง4ทรงพำนับอยู่ณประเทศสหรัฐอเมริกาและต้องดำรงชีพอย่างปุทุชนแต่พวกท่านทั้ง4ก็เรียนจบสูงมีการศึกษาที่ดีมีหน้าที่การงานทำกันทุกคนเเป็็นนนนนคคททัังดด่่ิิกียว เริ่มกันที่ท่านชายคนโตท่านอ้วนจุฑาวัตรวิวัรชระวงศ์มีพระนามเดิมว่าหม่อมเจ้าจุฑาวัตรมหิดลทรงสาเร็จการศึกษาปริญญาตรีสาขาการบินและการบำรุงรักษามหาวิทยาลัยไมอามีรัฐฟอริดาและปริญญาโทสาขาวิทยา,าศาสตร์การบินรัฐคอนเนติคัตปัจจุบันท่านอ้วนเสกสมรสกับภริยาชาวอเมริกันนามว่าริยาก็ โดยท่านอ,อ้วนไม่ค่อยจะปรากฏตัวผ่านสื่อสังคมสักเท่าไรแตกต่างจากท่านอ้นวัชราเรศวิวัชราวงศ์น้องชายคนที่สองของบ้านมีพระนามเดิมว่าหม่อมเจ้าว ah ัชราเรศมหิดลท่านอ้นดูจะเป็นคนเดียวในพี่น้องที่โดดเด่นที่สุดในแวดวงสือ่อแถมล่าสุดท่านอ้นก็ยังได้เดินทางมาเยือนประเทศไทยเป็นครั้งแรกหลังจากบ้านเกิดเมืองนอนไปนานจากภูเท็นี่มานานจาเจ็ดปีก็เป็นเป็นข่านที่เป็นจริงไ,ได้กลับมา ่นก็ได้เปิดใจถึงชีวิตในต่างแดนของท่านและพี่น้องว่าเคยผ่านความลาบากมาก่อนนั้นทําให้ท่านได้เข้าใจถึงชีวิตของคนหาเช้ากินข้าเป็นอย่างดีอเมริกา22ปีที่แล้วมีแต่คุณแม่มีแต่น้องน้องมีแต่พี่ชายไม่มีใครอยากจะช่วยเหลือมาในฐานะผู้ลี้ภัย Re ฟูจีไม่มีที่จะอยู่เป็นเวลาที่ลําบากมากตอนสมัยอยู่เมืองไทยเนี่ยโตขึ้นมาในวังเนี่ยผมไม่เคยนึกเลยว่ามหาดเล็กคนที่มาวันนี้เนี่ยเขาเหนื่อยไหมที่บ้านเขาต้องดูแลลูกหรือเปล่าแต่ตอนมาอยู่เมืองนอกใช้ชีวิตเหมือนสามัญชนเนี่ย ทำให้นึกขึ้นได้ว่าต้องเอาใจเขาไปใส่ใจเราปัจจุบันท่านอ้อนเรียนจบปริญญาโทด้านนิติศาสตร์แม้ชีวิตจะประสบความสําเร็จด้วยความเพียรพยายามของตนเองแต่ท่านก็ระลึกถ,ถึงคําสอนของสเสด็จพ่ออยู่เสมอสิ่งที่ผมไม่มีทางลืมเลยทุนกระหม่อมพ่อเคยสั่งสอนผมกับพี่น้องๆทุกคนว่าเนี่ยเราต้องรักพี่เราต้องรักน้องถ้าเผื่อเราไม่รักพี่รักน้องเนี่ยจะมีใครมารักเรา เป็นท่านชายอองหรือนายแพทย์จักรีวัตรวิวัฒชราวงศ์มีพระนามเดิมว่าหมอเจ้าจักรีวัตรมหิดลท่านหนองเป็นอีกหนึ่งคนที่ออกสื่อให้ได้เห็นหน้าเห็นตากันอยู่บ่อยๆมักจะให้ความรู้ด้านการแพทย์ผ่านทาง y o u b u c h ชาแนลของท่านและยังคอยตอบคําถามสุขภาพจากแฟนคลับชาวไทยอีกด้วยโดยก่อนหน้านี้ท่านหนองก็ได้มีอาการป่วยเป็นเนื้องอกในสมองแต่ได้รับการผ่าตัดไปแล้วจึงส่งผลกระทบต่อการขยับใบหน้า ท่านอ,องใจสู้มากๆทุ่มเททำงานหนักคอยเป็นห่วงเป็นใยคนอื่นเสมอล่าสุดหลังจากที่ท่านอ้อนเดินทางไปเยือนเมืองไทยท่านองก็ได้โพสต์ความในใจระบุว่าใช่ครับตามที่ผมบอกว่าพวกเรารอคำสั่งให้กลับและยังไม่มีคำสั่งเราทำตามคำสั่งมาโดยตลอด27ปีแล้วก็ยังไม่ได้ยินมันเป็นความก้าหาญของท่านพี่อ้นครับท่านอยากที่จะรองเข้าไปและพวกกับผมก็รู้สึกดีใจครับที่ทุกท่านให้ความรักความอบอุ่นต่อท่านพี่อน้น ขอเน้นย้ำว่าพวกเราทุกคนมีความรักและมีความจงรักภักดีต่อสถาบันและทุนกระหม่อมพ่อพวกเราไม่เคยทําอะไรผิดทั้งชีวิตเชื่อฟังคุณกระหม่อมพ่อมาโดยตลอดการมาในครั้งนี้แค่อยากจะมากรับพระบาทด,ด้วยความรักและได้แสดงถึงความจงรักภักดีพวกเราไม่อยากที่จะเข้ามาก้าวไก่ในสถาบันเราอยากจะมีความเป็นคนที่เดินได้ทุกที่และทุกคนที่เป็นคนไทยสามารถที่จะพูดคุยกับพวกเราได้ตามปกติแบบคนทั่วไปเพราะพวกเราทุกคนไม่ใช่ผู้ร้ายปิดท้ายกันด้วยท่านอินดรวัชรีวิวัชร้าวงมีพระนามเดิมว่า เจ้าวัชรีมหิดลท่านยินเป็นที่พูดถึงอย่างมากเพราะมีภพภักที่ระหมาดขายกับในหลวงรัชกาลที่8และรัชกาลที่9้าโดดเด่นเป็นสง่าสุดๆโดยท่านยินเป็นคนหนึ่งที่เรียนเก่งมากแม้จะอยู่ไกลบ้านแต่ท่านก็ได้อุปสมบทเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด,ด่ทุลกระหมอ่อมปูเรียกได้ว่าท่านชายทั้งสี่เปียบดั่งเพชรเม็ดงามที่เติบโตขึ้น,น,นมายอย่างแข็งแร่งและมีคุณค่าในตัวเองไม่ว่าจะอยู่แห่งหนใดพวกท่านก็งดงามและเปล่งประกายเสมอค่ะ